ครับ เอฟ ซี วันนี้เราอยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับกับ เอฟ ซี ของเราเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปพบกับ
<laughs>
เอฟ ซี เรากันไป คุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้คุณพ่อแนะนำตัวนิดนึง
ผมเอ่อลุงเปียก
ลุงเปียกพันไม้หรือเปล่าเนี่ย
ลุงเปียกพันไม้
อ๋อ
อ่าลุงเปียกพันไม้ที่ขาย
ขายพันไม้อยู่ตรงปราจีนนี่ตรงอำเภออ่ะพี่เล็ก
นะตรงปราจีน
พี่เล็กเชิญหน่อย
ครับ
เขากองให้ผมหน่อยโอ้โหนี่
ลบลังกองอยู่นั่นนะ
หลบไปหลบทำไมไปหลบทำไม
<laughs>
ก็คือคุณพ่อเนี่ยเปิดร้านขายพันไม้
ครับ
มา
อ่า
ผม
นานแล้ว
ครับผมครับ
อ่า ได้สามปีแล้ว
สามปีแล้วก็จริงๆทำทุเรียนมาก่อน
ใช่ใช่
ใช่ครับ
อ๋อ
ทำทุเรียนมาเป็นสิบกว่าปีแล้ว
เป็นสิบกว่าปีแล้วก็เป็น เอฟ ซี ที่ใช้ตัวยิปซัมกันมา
ใช่
ครับผม
อ๋อ
เพิ่งจะเริ่มใช้ยิปซัมมาสองปี
ใช้ กี่ปี
สองปีแล้ว
สองปี
ใช่
ใช้ดีจนเปิดร้านเลยตอนนี้
ใช่
จดทะเบียนเป็นขายปุ๋ยขายยาหมดแล้ว
ใช่ใช่
ใช่ใช่
โอ้อยู่ตรงไหนร้าน
ร้านอยู่ตรงติดถนนเส้นสามสามอ่ะ
ตัดใหม่
ถนนตัดใหม่
ตัดใหม่
อำเภอเมืองเหมือนกันใช่
อำเภอเมืองอำเภอเมือง
อำเภอเมือง
อ๋อ ถามคุณพ่อกับพี่เล็กก่อนช่วยกันตอบเลยนะ
ครับ
เห็นว่าแต่ก่อนใช้ยิปซัมเนี่ยปัญหาเยอะเหลือเกินสวนเรามันเป็นยังไงปัญหา
ปัญหาโอ้หนอนหนอนเจาะต้นนี่เยอะมาก
ตอนแรกนะนอนเจาะต้น
เฮ้อ
ใช่
แล้วก็พวกแมลงพวกเพี้ยอะไรเนี่ยเยอะ
โอ้
สมัยก่อน
อันนี้อันนี้ปัญหาที่เราโดนรบกวน
ใช่
แล้วปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องผลผลิตมีไหม
มีมี
มีมีมันก็
ถ้าต้นไม่สมบูรณ์จะได้ผลผลิตยังไง
อ๋อ ไอ้ตรงเป๊ะ
แต่ตอนนี้ก็สมบูรณ์แทบแทบทั้งสวนแล้วตอนนี้
เหรอ มีร่องรอยปัญหาให้ผมดูไหมว่าไอ้หนอนที่เจอเป็นไง
ทั้งสวนแล้ว เนี่ยมีมีเดินดูตรงนู้นได้
ทุกต้น ถ้าต้นสิบกว่าปีขึ้นเนี่ยทุกต้นเลย
ทำไมหนอนมันจะขึ้นทุกต้นขนาดนั้น
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะตอนนั้นจนจนท้อจนไม่แทบจะไม่อยากได้อะ
นั่นดู
เนอะไหนดู
นั้นหมดไป ครึ่งต้นนะเพิ่งเริ่มใหม่
มันทุเรียนกี่ปงกี่ปีอะคุณพ่อ
ทุเรียนเนี่ยที่มันกินเนี่ยประมาณทุเรียนสิบกว่าปีสิบสามปี
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม ทุกต้นอ่ะ เห็นไหม
เอานี่รอยอะไรอะ
เนี่ยรอยหนอน
นี่เหรอ
เนี่ยรอยหนอนทั้งนั้น
เดี๋ยวผมก็ไม่เคยเห็นรอยหนอนจริงจังนะอันนี้คืออะไรมันมันเดินอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่มันเจาะไปไปตามเปลือก
มันเจาะเหรอ แล้วปัญหาที่มันเจาะมันคืออะไรพ่อเจาะเสร็จแล้วทุเรียนเราเป็นยังไง
ทุเรียนเราก็จะตายถ้ามันเจาะรอบตาย
อ๋อเขาเรียกว่าท่อส่งน้ำส่งอาหารขาด
ใช่ใช่ขาด
ตายเลยเหรอ
ตาย
ตายจริงไง
ไม่รอบถ้ารอบไม่เหลือ
โอ้
<laughs> ตายเยอะเนี่ยตายเนี่ยตอนก่อนก่อนที่ไม่ได้ใช้ยิปซัมอ่ะ ตายเยอะมาก
มันกี่ต้นเชียวมันถึงขึ้นได้หมดเราขนาดนี้
โอ้โหเยอะเลยเนี่ยเนี่ยที่ให้หมดเนี่ยเนี่ย
นี่เป็นทุกต้นอ่ะ
เนี่ย
ไหนประวัติ
เนี่ยเหลือเนี่ยหมดเลยเนี่ย เนี่ยหนอนทั้งนั้น
อันนี้หายเป็นกิ่งเลยเหรอ
หายหายไปเต็มต้นเลยเนี่ยเป็นกิ่งเลยเนี่ย
อ๋อนี่คือแขนงใหม่
ใช่นี่ต้นใหม่
นี่เพิ่งจะเฟิร์นแล้วเนี่ย
แล้วยิ่งต้นโน้นน่ะ เนี่ยมันตายไปตั้งหลายต้นต้นใหญ่ๆอ่ะรุ่นต้นใหญ่ตาย
ดู แปลงเรากี่ต้นพี่เล็ก
ก็รวมหมดน่าจะ ปลูกที่อ่ะ
ใช่ ปลูกเหมือน
ประมาณสักเจ็ดร้อย
ปลูกเหมือนรั้วบ้านเลย เอฟ ซี
ใช่
เอาไม้แปะนี่รั้วบ้านได้เลยนะ
สองสองแปลงเจ็ดร้อยกว่าต้นน่ะ
ก็คิดดูยืน
เนี่ย
เนี่ยนี่ก็หนอนทั้งนั้นน่ะ
วาก็วาครึ่งนะ โอ้โห
ปลูกที่มาก
ก็ดูดูนี่ที่เนี่ยดูหนอนเนี่ยเนี่ย
เอาอันนี้ก็รอยหนอนเหรอ
หนอนทั้งนั้นเนี่ย
มีทุกต้น
เนี่ย จนได้ยอดขาดเลยเห็นไหมน่ะยอดขาด
อันนี้คือเขาเดินเหรอหรือไง
ใช่ใช่
โหเขาไม่ขยันเดินน่ะ
ดูในที่เนี่ยมันกินน่ะ นี่นะหนอนทั้งนั้น
โอ้ มันขยันกินเนาะ เป็นปีเกี่ยวกับเราปลูกถี่ไหม
มันไม่เกี่ยวหรอก
น่าจะไม่เกี่ยวหรอก
<laughs> นั่นน่ะดูที่เนี่ยมันมันมันรอดได้ยังไงดูที่เนี่ย นี่แค่ติดแค่ติดอยู่นิดเดียวนะมันจะรอด
โอ้โห
นิดเดียวเนี่ยนิดเดียว
เหลือเหลือช่องเดียวที่ขึ้นได้ใช่ไหม
เนี่ยใช่
ใช่นี่นี่นี่
เอากล้องอันเนี้ยคือมันวนไปวนมาจนจะครบรอบแล้วเนี่ย
นี่
ติดเดียวเลยตรงนี้
เหลือเหลือนิดเดียวนั่นแหละ
เหลือท่อเดี๋ยวนะกล้องตามไม่ทันอยู่ตอนนี้
เหลือประมาณสักสิบ
นี่นี่
สิบเปอร์เซ็นต์ของต้นเนี่ย
ตรงเนี้ยคือเขาเขากัดมันยังไม่ชน
ใช่ยังไม่ชน
ยังไม่ชนขาดนิดเดียว
เราเจอก่อน
เจอก่อน
เอา
เนี่ยนิดเดียวแต่มันรอดได้ แต่ต้นนั้นนะโอ้โหขาดเลยนะโอ้ได้ตอนนั้นติดลูกเจ็ดสิบแปดสิบลูกแล้วนะ
เหรอช่างภาพเราจะหล่นน้ำนะ เอฟ ซี
ระวังตกงานนะ
ถามคุณพ่ออย่างนี้แต่คุณพ่อมาเรายืนฝั่งนี้ดีกว่าให้เขาเห็นต้นเนี่ยคุณพ่อยืนอย่างนี้ยืนข้างๆพี่เล็กเนี้ย
เนี่ย
ไอ้ที่ที่มันเป็นอย่างเงี้ย เมื่อกี่ปีมาแล้ว
อันนี้สองปีก่อนก่อนก่อนใช้ยิปซัมเนี่ย ก่อนใช้ยิปซัมเป็นช่วง เนี่ยประมาณสองปีแล้วเนี่ย พอเราใช้ยิปซัมมาสองปีแล้วเนี่ย
ใช่
คือมันมันเป็นก่อนใช้ยิปซัมอ่ะเป็นปีไหม
ใช่
ใช่โอ้
โอ้หลายปีแล้ว
หลายปี
หลายปีมาแล้ว
ครับ มันไม่แก้ไม่หาย
ตั้งตั้งแต่เริ่มเป็นลูกอ่ะ
ตั้งแต่สี่ปีอะเริ่มเป็นลูก
อ้าว นั่นนะประมาณนู้นแหละ
นั่นแหละ
มันก็หนอนขึ้นมาหมดเลย
ใช่ทุกต้น
ใช่
เอา
เนี่ยนี่ไหมเนี่ย
แล้วสมัยก่อนเราจัดการกับไอ้หนอนที่มันขึ้นต้นยังไง
แคะอย่างเดียว
อ๋อมีดมีดคนละเล่มเนี่ย
เหรอ
<laughs> เอาแคะอย่างเดียว
เจอแล้วก็ประหาร
ใช่
ใช่
โอ้ไปผงไปเผาได้พวกนี้กินไหม
ไม่ได้กินนะทิ้งอย่างเดียว
โอ้
ด้วง
โอ้ยต้นหนึ่งบางทีตั้งสามสี่สิบตัว
เหรอ
ใช่
เราไม่ได้เลี้ยงใช่ไหมมันมาเอง
มันเอง
เอฟ ซี สามสี่สิบตัวเหมือนเอาจับใส่อ่ะคุณพ่อ
จริงจริง
เหมือนยังไงมันออกลูกออกอะไรไม่รู้เต็มไปหมดอ่ะ
มันก็มาจากดินขึ้นไหม
ไม่รู้มันมาจากตรงไหนเหมือนกันนะ
โอ้คือคือ
แล้วแล้วมันเจาะเนี่ย มันจะเจาะพูนไปหมดกิ่งเล็กกิ่งน้อยอะไรมันเจาะ
อ๋อไม่ใช่เฉพาะต้น
ไม่ใช่เฉพาะต้น
กิ่งมันก็เอา
ใช่
ก็ก็มันเป็นเยอะอ่ะ
ถ้ามันข้างบนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ตายใช่ไหมแต่ถ้ามันเจออย่างเงี้ยตายเนี่ย
อ๋อข้างบนเราเอาไม่ถึงบางทีเราไม่เห็น
ใช่
ข้างบนมันมันยังไงมันก็มีกิ่งเป็นอยู่ไม่ตายแต่ถ้ามันถ้าโคนอย่างเงี้ยเรียบร้อย
อ๋อก็ เรียบร้อยท่อน้ำท่ออาหารขาดเกลี้ยง
ใช่
เพราะกิ่งมันมันก็จะขาดเฉพาะกิ่งกิ่งใบใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้ทั้งต้น
แล้วมันก็แตกใหม่แต่ตรงเนี้ยมันจะไม่แตกถ้ามันรอบเนี่ย
คือพ่อกับพี่เล็กก็จับ
นี่มันขาดน้อย
อย่างเดียวเลย
จับอย่างเดียว
แงะหาตามไปเรื่อยๆถูกไหม
แกะ
ตามที่มันเปื่อยเปื่อยเปื่อยแล้วก็แงะไปเรื่อย
มันจะมีขี้เป็นขุยออกมา
ๆอ๋อมันทิ้งหลักฐาน
มันทิ้งหลักฐาน
ถ้าไม่ทิ้งหลักฐานเราแย่เลยนะ
มันแย่เลย
มัน <laughs> ตามหากันเหนื่อยเลย
แต่แต่ถ้ามันอยู่ติดโคนอย่างเงี้ยเราไม่เห็นมันถึงตายไง
อ๋อ อ๋อ
ที่มันตายตายคือมันติดโคน
ติดโคน
ครับ
ก็คือมันเราไม่ได้คุยลงไป
ครับบางทีมันมีหญ้า
หญ้าปิดเรา
หญ้าปิดไม่เห็น
อืม
บางทีเห็นก็สายเกินไปแล้วตายอย่างเดียว
ครับ แล้วยิปซัม เมื่อนู่นอะสองปีที่แล้วอ่ะพี่เล็กยืนฝั่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวกล้องจะได้เห็นต้นเปื่อยๆด้วยก็คือ เราใช้ยิปซัมของใคร
ก็ใช้ตาช้างนั่นแหละ
เจ้าเดียวเลย
ครับ
ใส่ไปเมื่อสองปีที่แล้ว
ครับ
แล้ว คุณพ่อรู้
เริ่มเริ่มใช้นะสองปีประมาณสองปีแล้ว
ใช้เพื่ออะไรก่อน
ก็ตอนแรกก็ก็ยังไม่ได้เชื่อว่ามันจะดีขนาดนั้นหรอกนะ
ใช่แค่ปรับปรุงดิน
แค่ปรับปรุงดิน
สนับสนุนโดย ซานโฮโปรแคป ยิปซัมสูตรที่ลงตัวที่สุด ให้ธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันและโบรอน
แค่ปรับปรุงดิน
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับหนอนที่เจอนะ
ไม่ได้เกี่ยว
ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้รู้ไม่รู้ว่ามันลักมัน ไอ้นั่นหนูกันหนอนได้
การนอนได้
โอ้โอ้ไอ้กันหนอนเดี๋ยวเราก็ต้องค่อยๆพิจารณานะเพราะว่า <laughs> สารปรุงดินอ่ะคนเขาจะไม่มาเอาใช้เรื่องกันหนอนอยู่แล้ว
อ่า
ใช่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 
แต่คุณพ่อบอกว่าเราใช้เพื่อปรับปรุงดินใช่ไหมพี่เล็ก
ใช่ใช่ใช่
อันดับแรกเลยคือเอามาปรับปรุงดิน
อ่า
ทุเรียนต้นมันไม่สวยมันโทรม
อ๋อ
เมื่อก่อนนี้ยอดดูไม่ได้หรอกเมื่อก่อนนี้ยอดมันมันเป็นก้านธูปหมด
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ
มันไม่ได้เป็นอย่างนี้
มันมัน มองไปนี่ไม่มีใบเลยนี่จะเป็นอาการอย่างนี้หมดเลยทั้งส่วนอ่ะ
อ๋อยังเหลือตัวอย่างให้เห็นอยู่นะ
มีตัวอย่างอันนี้มันไม่ใช่อะไรหรอกตอนปีที่แล้วมันแล้งแล้วมันมีลูกเยอะ
ใช่
หนอนแบก
มันก็เลยโทรม
อื
นี่นี่มันจะเป็นอาการอย่างนี้ทั้งส่วน
ม ครับ
ทำให้กิ่งตาย
เราก็เลยเอายิปซัมมาปรับปรุงดิน
ใช่ใช่
นั่นแหละ
ปรากฏว่าหนอนมันเป็นยังไง
หนอนมันไม่มีเองไม่มีเลย
น้ำไม่มี
อ่ะก็หลังจากที่เราเอายิปซัมมาใช้เพื่อปรับปรุงดิน
ใช่
แล้วไปเกี่ยวอะไรกับหนอนเป็นยังไง
ไอ้หนอนเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันมันมันไอ้ไอ้
มันให้ไปได้ยังไง
มันหายไปได้ยังไงเหมือนกัน
เลอ พี่เล็กทำเป็นเล่นไหม
เอาพูดจริง
จริงจริง
ฉีดยาฉีดเยอะช่วยไหม
มันฉีดไม่ได้มันอยู่ในต้น
เลอ
มันอยู่ใน
เราเราจะคิดยังไงอ่ะ
ในใต้มันฉีดไม่ได้หรอก
มันกินอยู่ในข้างในต้นเนี่ย
คือเราก็ไม่รู้มันมันคลานไปตรงไหน
สมัยก่อน สมัยก่อนใช้แคะอย่างเดียวเห็นขี้มันเห็นอะไรมันก็แคะอย่างเดียว
ใช่ มีด มีดปลายแหลมๆนี่
โอ้ แงะไปเรื่อย
แงะตาม
ก็ฝีมือที่ต้นมันพุนๆนี่เพราะฝีมือเราแงะ
ใช่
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 ไม่เกี่ยวกับหนอน
มันก็ตามรอยหนอนอ่ะ
มีทุกต้นอ่ะมีทุกต้นอ่ะ
เอาเดี๋ยวเราเดินดูหน่อยว่า เออต้นนี้ก็ใหญ่นี่ก็รับ
มีทุกต้น
มีหมดละทุกต้นนะ
อ๋อมันมีทั้งบนทั้งกลางทั้งล่างเลยนี่
ใช่
ใช่
แสดงว่าหลายตัวดิ
เนี่ย ยังว่าต้นหนึ่งอะสามสิบสี่สิบตัวประมาณนี้
ถามจริงพี่เล็กใส่ยิปซัมเข้าไปหนอนไปไหน เราเคยมาถามมันไหมไปไหนแล้ว
ไม่เคยถาม
<laughs> ไม่รู้มันหายไปไหน
แต่มันหายไปเอง
เหรอ
แค่ไม่อยากไม่อยากเชื่อเหมือนกันนะว่า
จริงเหรอพ่อทำเป็นเล่นไหมนะ
พูดจริง
ว่าว่าว่ามาใช้ว่าใช้ยิปซัมทำไมหนอนมันไม่มี หนอนกินจนท้อใจเลยอ่ะ
โอ้ แล้วไอ้ที่เราใช้เนี่ยเราหว่านยังไงหว่านใส่ไปต้นมันเปล่าหรือไง
ไม่หวานรอบเหมือนกันเนี่ยหมดรอบทรงพุ่มนี่แหละ
เอาเดี๋ยวกล้องดูคุณพ่อหว่านนะ
ว่านว่านจากข้างนอกออกมา
เนี่ยหวานทรงพุ่มนะ
อ๋อเราหว่านเข้าต้นเลย
หวานกันเนี่ย
วันเข้าห้าต้น
แล้วจากตรงนี้เลย
ใช่
ใช่
ไป
รอบ
จากตรงผมมา
แล้วเรามาสังเกตอีกทีว่าหนอนมันหายเนี่ยใช้ระยะเวลานานไหมกี่วันหรือยังไงเป็นเดือนหรือเป็นไง
อันนั้นไม่ได้สังเกตนะแต่ว่าเห็นว่า
ตั้งตั้งแต่เริ่มใช้มาก็
ก็หนอนก็หายไปเรื่อยก็ไม่เห็นมีอ่ะ
คือเราไม่เจอขี้หนอนแล้ว
ไม่เจอแล้ว
ใช่ใช่
อ๋อแล้วต้นที่มันคาอยู่มันไปไหนที่มันคาอยู่
ไม่รู้ตัวมันไปไหนหมด
โอ้ ตามหลักอัด
นี่นี่ถ้าไม่ได้หวานไม่หวานนึกซ้ำคิดว่ามันมันน่าถ้าจะตายไปทั้งสวนแล้วนะ
โอ้เหรอ
แปลงนู้นเหมือนกันแปลงนู้นก็หมดเหมือนกันต้นใหญ่ๆอ่ะมันกินตายเยอะ
ฟังโน่นอ่ะเยอะ
ส่วนเราเหมือนกัน
ใช่
สวนเรา
แล้วเพื่อนๆเป็นไหม
คนอื่น
มันไม่มีสวนใครอะแถวเนี้ย
อ๋อทางนี้มีทุเรียนมีเรา
ใช่เพิ่งเขาเพิ่งจะเริ่มปลูกที่หลัง
เพิ่งจะเริ่มปลูกทุเรียนเล็กมันไม่กิน หนอนไม่มี
อ๋อมันไม่มีเนื้อให้กิน
มันมันไม่มีทุเรียนเล็กอ่ะ
ใช่ มันกินแต่พวกทุเรียนที่เป็นลูกเนี่ย
คือแถวเนี้ยเราปลูกเพื่อนดำเพื่อนเลยสิบกว่าปี
ใช่
อ๋อที่ปลูกใหม่ตอนนี้คือแปลงเล็กหมดเลย
ใช่ใช่
ยังไม่ค่อยให้ลูกหรือให้ลูก
ใช่ใช่ยังไม่มีลูก
ยังไม่ค่อยให้ลูกเอฟซี
อย่างนั้นอ่ะอย่างนั้นน่ะ
ฉะนั้นวันนี้คุณพ่อก็เลยเจอประสบการณ์ก่อนเพื่อนเลย
ฝั่งนู้นอ่ะ ใช่
ว่าทุเรียนมีลูกเนื้อไม้แข็งๆเนี่ยหนอนจะมากินนะแถวนี้นะ
เพราะทุกนี่ตรงเนี้ยมันเป็นทุ่งนา มันไม่มีใครกล้าปลูก เขาว่าทุเรียนปลูกน้ำแฉะแล้วมันจะตายหมด ไอ้มีผมคนเดียวเนี่ยเลยกล้าปลูกคนเดียวเนี่ย
เขาเขาว่าพอเป็นบ้าปลูกทุเรียน
บ้ายังพ่อ
คนเขาว่า
ยังไม่บ้านะคุณพ่อตกลงเราคุยกันนี่ยัง
อย่าง
ยังโอเคนะ
ไอ้นั่นน่ะนายยอดขาดหมดเลยไหมนะต้นเก่าๆเนี่ยฝั่งนู้นน่ะยอดขาดหมด
อ๋อเหมือนมันมีใครไปตัดมันหรือเปล่า
ไม่มี
หรือมันหักมันโกน
มีแต่หนอนเนี่ย
โอ้
มันเอง
แหละตัดอย่างเดียว
มีมีมีแต่รอยนอนทั้งนั้นเลยนะไปดู
โอ้ยยังข้องใจอยู่ว่า หนอนที่มันอยู่ในต้นน่ะ
อ่า
มันตายไหม หรือเราก็ไม่รู้
แต่ไม่เห็นมันตายนะแต่ว่าไม่เห็นมันมีมากินอีก หมดไปเลย
คือกำลังหาคำตอบว่ามันมันไปไหนก่อนตอนนี้
ใช่
<laughs> มันต้องทิ้งขี้ไหมหรือขี้ก็ไม่มี
ขี้ก็ไม่มี
ไม่มี ไม่เห็นมี
ถ้ามีต้องเจาะต้องเราต้องเจาะดูแล้ว
เหรอ ทีนี้เราก็ไม่รู้มันไปตายอยู่ตรงไหนในต้นนี้
ไม่รู้ ไม่ไม่มีมาไม่ไม่ดูไม่มีมากินอีกเลย
ถูกไหม หรือมันไม่ตายเราก็ไม่รู้
ไม่รู้เลย
หล่นที่พื้นก็ไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
ว้า
<laughs> แต่มันหายไปเฉย
มันหายคือถ้าสมมุติผมให้ให้ผมคุยในเชิงที่ว่าเป็นวิชาการนิดนึงก็คือในในยิปซัมมีกำมะถัน
ครับ
เหม็น
เหม็น น่าจะใช่
แต่เราอาจจะไม่ค่อยได้กลิ่นไงแต่แมลงอ่ะพอเวลาเราเราเอาใส่ดินไปได้สิมันทำปฏิกิริยาใช่ไหม
ใช่
ดูดเป็นกำมะถันขึ้นไป
ใช่
อาจจะเหม็นไหม
น่าจะเหม็น
แล้วมันก็อาจจะไล่มาลงแมลงที่บอกว่าเพี้ยก็ไม่ค่อยมี
ไม่เพี้ยเพี้ยมีบ้างแต่ว่าก็ไม่มีไม่เยอะเท่าไหร่
มันเหมือนเมื่อก่อน
อืม
ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนกินเนี่ยยอดไม่มีใบหรอก
ที่เราไม่ได้ใช้เลย
อ๋อก็เรามีเจ้าเดียวไงทุเรียนมันก็มาลุมสวนเรา เจ้าอื่นไม่ปลูกกัน
ฮัลโหล
อ๋อ
ใช่
เนี่ยหนอนทั้งนั้นน่ะ ต้นยาวเก่าเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่มีหนอนค่อยยังชั่วหน่อย
โอ้ รอยมันเดินไปหมดเลย
ใช่ นู่นน่ะฝั่งนู้นเห็นไหมรอยหนอนเห็นไหม <laughs> มันน่าเชื่อไหมว่ามันหายไปได้ยังไง เนี่ยแค่ถ้าจน ไม่น่าเชื่อว่ามันหายไปได้นะ
ต้นนั้นน่ากลัวมากเลย <laughs> กินจน
นั่นแหละกินจนยอดขาดแล้วก็ดูนั่นน่ะ
ขาดครึ่งท่อนไปเลยนะ
ใช่
แล้วมันยังแตกใหม่อยู่นะ
แตกใหม่ถ้ามันกินไม่โคนนะมันจะกินข้างบนอย่างนั้นนะไม่ตาย แล้วมันก็แตกใหม่
อืม
แต่ถ้ามันกินโคนน่ะเรียบร้อยหมด
โอ้แปลกมากไอ้หนอนหนอนด้วงหรืออะไรไม่รู้อะเรียกไม่ถูก
ด้วงไงแหละ เป็นไอ้ตัว ไอ้ขาวๆอ่ะ
ขาวๆดึบ
ใช่ปากมันคมน่าดูเลย
ๆนี่จะมีเขี้ยวดำๆเนี่ย
ใช่ใช่
อ๋อ
ปากมันแข็งเขี้ยวมันแข็ง
อันนี้เดี๋ยวใคร เอฟ ซี ที่รู้นะก็อาจจะคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่า มันเกี่ยวข้องไหม กับเรื่องกำมะถันทางดิน
แต่แต่ผมว่ามันเกี่ยวข้องแน่นอน
อ๋อ
ผมถ้าตอนไม่ไม่ได้แบบหว่านในยิปซัมเนี่ยมันทำไมถึงมีตลอดไม่มีหยุดเลย
อืม
แล้วเวลาเราหว่านยิปซัมไปแล้วเนี่ยได้ปีนึงเนี่ยไม่มีเลย ไม่ไม่ใช่เพิ่งหมดนะหมดไปเป็นปีแล้วเนี่ย
ปีปีสองปีสามก็ยังไม่เจอ
ไม่มีเลย ไม่มีแล้ว
ก็คือสองปีผ่านไปไม่เจอแล้ว
ไม่มีแล้ว
อันนี้เข้าปีสาม
อ่าเข้าปีที่สาม ไม่ต้องแค่นอนมาปีกว่าสองปีแล้ว
โอ้ ใครที่เจอปัญหาลองเอาไปใช้ดู
ใช่
เพราะเราก็ยังหาคำตอบไม่ได้ตอนนี้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ เอฟ ซี ต้นนี้กินตั้งแต่โคนนะพ่อนะ
ใช่ นี่ เนี่ยถ้าไม่เห็นก็ตายนะ เนี่ยดูแผลเนี่ยแผลใหญ่มาก
รอบต้น
กินแล้วกินอีกกินแล้วกินอีกทั้งทุกปีไม่มีเว้น
อ้าวขาดครึ่งท่อนไปแล้วเหรอต้นเนี้ย
ขาดแล้ว นั่นก็ขาด
ไม่ทันเนาะต้นเนี้ยนะ
ครับ
ปีก่อนๆเราอ้วนอย่างนี้ไหมแขนงเหรอ
ไม่ไม่ไม่เพิ่งปีนี้แหละ
เหรอ
ก็ยังว่าปีที่แล้วจะตายอยู่แล้วเนี่ย
รุ่นรุ่นนี้พี่เล็กใส่ตัวไหนโปรแคปป่ะ
ใช่ครับ
สิงห์ใหญ่โดนยังตัวนี้
โดนแล้วโดนแล้วเพิ่งใส่ไปรอบหนึ่ง
โห อ้วนอย่างนี้นะมันสุดๆเลยนะ
แต่ปีนี้มันจะฟื้น กว่าปกติ
อืม
ฟื้นกว่าทุกปี
ฟื้นนะ
ใช่
ปีนี้ฟื้นด่วนเลยฟื้นเยอะกว่าเดิม โอ้อันนั้นยอดใหม่มันแทงอ่อนแล้วนะ
เรื่องใหม่
ฮะพ่อเนาะ
ใช่
ไม่มีไม้กวาดแล้วมั้ง
ไม่มีแล้วนั่นกำลังออก
ไม้กวาดเราหายหมดแล้วนะ
ไม่ฝ่ายได้หมด
ไม้กวาด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ